ครั้งแรกในประเทศไทยนะครับกับการ test drive นะครับกับ production car คันนี้นะครับ Ford Ranger Wildtrak นะครับราคาค่าตัว 1,299,000 บาทนะครับสำหรับกิจกรรมที่ Ford ประเทศไทยจัดขึ้นนะครับมีสื่อมวลชนจากทั่วโลกนะครับเข้ามาทดสอบ production car คันนี้เป็นครั้งแรกในโลกที่ประเทศไทยนะครับโดยรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้ผมเล่าให้คุณผู้ชมฟังกันครับ สำหรับรายละเอียดภายนอกนะครับมีการปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะหน้าตาของคันนี้นะครับมีความบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะครับใหญ่โตมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าเขาเองเนี่ยต้องการที่จะเน้นในเรื่องของความบึด อึดถึกทนนะครับซึ่งดูสิครับคุณผู้ชมเราจะเห็นว่าในทุกๆรายละเอียดของเขานะครับคันนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับเริ่มต้นที่ไฟหน้ารูปตัว C นะครับ Matrix LED นะครับก็เป็นรูปตัว C แบบนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของกระจังหน้านะครับมีความใหญ่โตอลังการมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูไวๆกันด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะครับในส่วนตรงนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์ของ Ford Ranger นะครับที่คงเอาไว้นะครับแล้วเขาบอกว่าเป็นเรื่องของระบบการระบายอากาศนะครับแล้วก็อยากจะให้เห็นในเรื่องของความเป็นเอกลักษณ์ของ Ford Ranger นะครับยังมีในเรื่องของเส้นสายรายละเอียดอื่นๆนะครับในเรื่องของราวหลังคาด้านบนนะครับเป็นสีเงินนะครับสอดรับกับตัวขอบบันไดด้านล่างนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับในเรื่องของตัวที่เป็นเส้นสายรายละเอียดตรงนี้นะครับที่มันบุ๋มเข้าไปนะครับมีความโค้งมนนะครับแล้วก็เป็นเอกลักษณ์อีกจุดหนึ่งของตัว Ford Ranger นะครับมาไวๆกันที่ด้านท้ายนะครับกับราวจับด้านนะครับหรือว่าฮุกนะครับสามารถคล้องตัวการติดตั้งต่างๆที่เข้าไปในระบบตรงนี้นะครับก็ช่วยในเรื่องของการขับขี่ที่ มีในเรื่องของความอเนกประสงค์มากยิ่งขึ้นนะครับ ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายเป็นรูปตัว C เช่นกันกับด้านหน้านะครับแล้วก็ตัวมือเปิดประตูด้านหลังนะครับตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าสามารถที่จะใช้มือเดียวนะครับเปิดประตูได้นะครับ อย่างเบานะครับแล้วก็ปิดขึ้นไปได้ง่ายเช่นเดียวกันนะครับ ความสำคัญอีกส่วนหนึ่งนะครับคันนี้เนี่ยเขาดีไซน์มาค่อนข้างละเอียดนะครับเพราะว่าเมื่อเป็นช่างนะครับสามารถที่จะใช้ตัวล็อกนะครับจับในเรื่องของไม้ในเรื่องของชิ้นงานนะครับสามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันนะครับยังมีอีกส่วนหนึ่งนะครับขึ้นมาดูครับคุณผู้ชม ส่วนตรงนี้นะครับเขาเรียกว่ามี เรื่องของการติดตั้งระบบไฟนะครับ 12 โวลต์นะครับแล้วก็ไฟบ้านนะครับที่สามารถเสียบปลั๊กแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับก็ในส่วนตรงนี้เองนะครับก็ช่วยในเรื่องของความสะดวกสบายที่เข้ามาให้นะครับแล้วก็เป็น ในเรื่องของดีไซน์โดยรวมของ Ford Ranger Wildtrak คันนี้ครับ เข้ามานั่งภายในห้องโดยสารนะครับผมต้องบอกว่า ค่อนข้างที่จะชอบมากๆนะครับการดีไซน์ภายในของ Ford Ranger Wildtrak คันนี้นะครับเพราะว่า เรื่องของเส้นสายรายละเอียดต่างๆนะดูดิครับคุณผู้ชมมีการใช้วัสดุบุนุ่มนะครับมีความ firm นะครับแล้วก็ดูฟังก์ชันต่างๆของเขานะครับตรงนี้เป็นที่เก็บของนะครับตรงนี้ก็เป็นที่เก็บของเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ดูในเรื่องของตัว เก็บน้ำนะครับที่ใส่แก้วน้ำนะตรงนี้ผมถือว่าเป็นฟังก์ชันหนึ่งที่ ซ่อนเอาไว้นะครับแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ จอนะครับขนาด 12 นิ้วใหญ่มากๆนะครับเหมือน iPad 1 เครื่องนะครับซึ่งเป็นจอคุณภาพสูงนะครับทาง Ford เนี่ยบอกว่าการทัชสกรีนของเขานะครับสามารถใช้งานง่ายมากนะครับแล้วก็การตอบสนองค่อนข้างดีเยี่ยมเลยนะครับ ในเรื่องของการกดปุ่มต่างๆนะครับคุณผู้ชมดูแล้วก็ลงมาด้านล่างนะครับเราก็จะเห็นในเรื่องของระบบการปรับอากาศนะครับการปรับความเย็นนะครับซึ่งสามารถทำงานนะครับสอดคล้องกับตัวจอขนาด 12 นิ้วนะครับถ้าเราไม่กดตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะกดอยู่ข้างในนี้ได้ด้วยนะนี่คุณผู้ชมเห็นไหม ทัชสกรีนเห็นไหมนี่ นะครับแล้วก็เป็นแบบ Dual Zone นะครับแยกส่วน2ฝั่งนะครับหรือจะเป็นออโต้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับรายละเอียดส่วนต่างๆนะครับยังมาพร้อมกับหน้าจอนะครับหน้าจอตรงนี้เนี่ยเป็นจอ TFT นะครับ ไม่มีมาตรวัดเป็นแบบมาตรวัดเข็มเหมือนเดิมนะตอนนี้เป็นดิจิทัลทั้งหมดนะครับสามารถที่จะเลื่อน ในเรื่องของข้อมูลต่างๆของตัวรถนะครับ ใช้งานง่ายเลยทีเดียวแหละนะครับแล้วก็มีในเรื่องของโหมดนะครับเมาพวงมาลัย multifunction นะครับตรงนี้ควบคุมง่ายนะครับแล้วก็ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆนะครับ กับ อีกส่วนหนึ่งนะครับการวางตำแหน่งในเรื่องของ การอำนวยความสะดวกแล้วก็โหมดการขับขี่ต่างๆนะครับที่บริเวณคอนโซลกลางตรงนี้นะครับ มีการปรับโหมดนะครับ driving mode นะครับแล้วก็ในเรื่องของโหมดการขับขี่ 4 Low 4 High นะครับอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีตัวเบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวระบบต่างๆนะครับอยู่ทางด้านนี้นะครับปรับโหมดการขับขี่ เรื่องของตัวเซ็นเซอร์นะครับสามารถใช้งานได้นะครับกดได้จากตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับ detail หรือรายละเอียดต่างๆภายในรถคันนี้นะครับต้องบอกว่ามีความสวยงามนะครับมีความ smart มากยิ่งขึ้นนะครับจากเดิมในรุ่นก่อนหน้าเนี่ย Ford Ranger นะครับอาจจะมีความดุดันความดิบความเถื่อนนะครับแต่ครั้งนี้นะครับแม้ว่า Ford เองจะบอกว่าเป็นความดิบขึ้นนะครับความดุดันขึ้นนะครับแต่ใส่เอามาในเรื่องของระบบ อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆระบบความบันเทิงต่างๆนะครับเข้ามาทำให้มีความ smart มีความหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับส่วนตัวผมค่อนข้างชอบกับการใช้งานโดยเฉพาะฟังก์ชันหน้าจอที่ควบคุมได้นะครับ ไม่มีใครในตลาดเวลานี้นะครับที่มีหน้าจอขนาด 12 นิ้วเป็นเหมือน iPad ที่ควบคุมระบบได้ทุกอย่างในรถกระบะนะครับซึ่งถือว่าเป็นความโดดเด่นภายในห้องโดยสารของ Ford Ranger Wildtrak คันนี้ครับ สำหรับ Ford Ranger คันนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล Bi-Turbo นะครับ210 แรงม้านะครับแล้วก็ 500 นิวตันเมตรนะครับสำหรับแรงบิดนะครับซึ่งเป็นเครื่องยนต์ใหม่นะครับ การขับขี่ตลอดวันในวันนี้นะครับกับเส้นทางถนนดำก็ดีนะครับหรือเส้นทางออฟโรดนะครับที่เราพาคุณผู้ชมไปยัง station ต่างๆนะครับกับการทดสอบระบบการขับขี่ต่างๆนะครับซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าการตอบสนองของเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่นะครับกับการใส่เข้ามานะครับการตอบสนองดีเยี่ยมนะครับซึ่งผมค่อนข้างชอบนะครับในเครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับแล้วก็ ความชอบที่ผมมีให้ต่อ Ford Ranger นะครับตั้งแต่รุ่นเก่ามานะครับวันนี้ก็ยังคงรักษาในเรื่องของเอกลักษณ์ความโดดเด่นไว้ได้อยู่นะครับซึ่งอีกจุดหนึ่งนะครับกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับที่ผมว่าเป็นจุดไฮไลท์สำคัญของการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ของ Ford Ranger นะครับก็คือเรื่องของการใส่เอาระบบเทคโนโลยีต่างๆเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องจอ Infotainment นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบการเชื่อมต่อต่างๆนะครับซึ่งถือว่าเป็นส่วนสำคัญมากๆนะครับที่ทำให้ Ford Ranger วันนี้นะครับมีความสุขุมมากยิ่งขึ้นนะครับมีความหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับและก็ตอบโจทย์ในด้านการใช้งานสำหรับการเป็นครอบครัวมากยิ่งขึ้นนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับสำหรับช่วงล่างนะครับใครหลายๆคนที่กำลังมองหาในด้านของความสนุกสนานความดุดันเร้าใจในด้านการขับขี่นะครับวันนี้ Ford Ranger นะครับมีความสุภาพมากยิ่งขึ้นนะครับมีความนุ่มนวลขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นเดิมนะครับซึ่งก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งบุคลิกที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ กับราคาเริ่มต้นในรุ่นนี้นะครับ 1,299,000 บาทนะครับสำหรับ Ford Ranger Wildtrak ที่มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อคันนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ การขับขี่ที่เป็นครั้งแรกในโลกนะครับ ที่ประเทศไทยวันนี้กับกิจกรรมของ Ford Ranger นะครับ ก็ฝากคุณผู้ชมนะครับที่สนใจในรถยนต์และข่าวสารยานยนต์ต่างๆนะครับ กับช่องทางของ PPTV ได้ในทุกช่องทางนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ